สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับไตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสเปรย์ ก็จะมาเปิดกรุนะคะสเปรย์ทั้งหลายสเปรย์ฉีดหน้าสเปรย์ refreshing สเปรย์ setting spray ทั้งหลายแหล่ที่ตักเคยทดลองมาที่จะมาแชร์ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยมี 16 ตัวด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปเลย mac fix Plus นะคะ ตัวนี้เป็น Holy Grail ของตักเลยนะคะ เป็นทั้ง Favorite of the Year แล้วก็เป็นสิ่งที่ must have อะขาดไม่ได้ ตัวนี้นี่เขาคือPrep and Prime นะคะ คือสามารถฉีดก่อนแต่งหน้าก็ได้เพื่อที่ทำให้คือเตรียมผิวนะคะ ใบหน้าสดชื่น ก็ใช้เป็น finishing spray คือบางทีแบบตบแป้งไว้อะไรเงี้ย ก็เห็นว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นรอยแป้งอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ตัวนี้เขาจะไปช่วยทำให้มันกลืนไปกับผิว แล้วก็ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นคือหน้านวลขึ้นอะ ดีดีงามนะคะ ตัวนี้ใครยังไม่เคยลองเนี่ย ตัวนี้ควรลอง ลักษณะของเขาก็คือมันจะเป็นหัวหมุนแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูเวลาฉีดนะ พุ่งแบบพุ่งไกลนะคะ แล้วก็ตัวละอองเนี่ยกำลังพอดีนะ Urban Decay All Nighter นะคะ Makeup Setting Spray สำหรับตัวนี้เนี่ยฉีดเพื่อช่วยให้เครื่องสำอางติดทนยาวนานนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะ Oil Free แล้วก็ Paraben Free อันนี้เนี่ยเป็นขนาด30 ml นะคะ เป็นขวดเล็กของเขา ตัวนี้เนี่ยควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยอยู่ติดทนนานมากขึ้นนะ ประมาณ 7-8 ชั่วโมงได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ เวลาฉีดอ่ะให้ดูนะคะ คือไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะในกล้อง คือพุ่งได้ไกลนะ แล้วก็ละอองคือฝอยดีนะคะ ไม่ได้แบบว่าเม็ดใหญ่หรืออะไรนะ คล้ายๆกับของ MAC นะจ๊ะ Skindinavia Bridal Makeup Finish นะคะ ตัวนี้ Picture Perfect Hold ตัวนี้ก็เป็น Setting Spray อีกตัวหนึ่งที่ทำงานคล้ายกับของ Urban Decay จะบอกว่า Skindinavia เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาผลิตสเปรย์นี้ตัวนี้นะคะให้กับ Urban Decay นะ ถามว่าตัวไหนเนี่ยช่วยให้เครื่องสำอางติดทนยาวนานได้มากกว่ากัน ถ้าเปรียบเทียบสำหรับ 2 ตัวนี้ เขาพอๆกันนะคะ ตัวนี้จะมันมากกว่านิดเดียวนะ โดยส่วนตัวถ้าพูดถึง long lasting ตักชอบทั้ง 2 ตัว หาซื้อตัวไหนได้ตัวไหนสบายกระเป๋ามากกว่าคือก็จัดไปตามนั้นแล้วกันนะคะ Smashbox นะคะ Photo Finish Primer Water นะ ตัวนี้ซิลิโคนฟรีด้วย แอลกอฮอล์ฟรี แล้วก็ oil free ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จะเห็นว่าปริมาณที่ใช้ไปนี่แบบ ไม่เยอะเลยนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าในช่วงที่ตักซื้อช่วงหน้าหนาวหรือไงเนี่ยแหละนะ แล้วฉีดมันรู้สึกว่าหน้ามัน matte ไปอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะตอนนั้นนะ แต่พอเอากลับมาใช้อีกทีหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาเป็นได้ทั้ง primer นะ แล้วก็เป็น setting spray refreshing spray ได้ด้วยนะคะ ตอนแรกก็เดี๋ยวว่า เฮ้ยมันจะกิมมิคหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูเวลาฉีด อันนี้คือดีมากนะเวลาฉีดอะ ละอองแบบฝอยแล้วก็ คือหัวสเปรย์คุณภาพดีมากๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ตักไม่ค่อยโอเคคือ กลิ่นตักไม่ชอบกลิ่น กลิ่นมันบอกไม่ถูกอะฉีดแล้วมันไม่รู้สึกสดชื่นอะ Sephora Beauty Amplifier ตัวนี้เป็น Set and Refresh Spray เป็นสเปรย์ที่มี lemon balm นะคะ แล้วก็มี Peppermint เวลาฉีดนี่รู้สึกสดชื่นจริงๆนะ แต่ว่าการพุ่งของละอองเขาอะมันไปไม่ไกลอะค่ะ ก็แก้ไขไม่ยากนะ ก็ขยับมาให้มันใกล้หน้านิดนึง แล้วก็ฉีด แบบเนี้ย นี่ตักชอบนะ คือใช้ดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะ tatcha นะคะ Luminous Dewy Skin Mist ตัวนี้เป็นสเปรย์เพื่อให้หน้าโกลว์ให้หน้าฉ่ำมี Radiance นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ช่วยควบคุมความมันหรือว่า ไม่ได้ช่วยในเรื่องของเครื่องสำอางติดทนยาวนานนะคะ ตัวนี้ราคาแรงที่สุดนะคะ ใน collection ที่ตักมีหาไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ แต่เขาแบบดีมาก กลิ่นดีแล้วก็รู้สึกสดชื่นจริงๆ เหมือนแบบปลาหรอหรือสมุนไพรหรืออะไรสักอย่างนะคะละอองของเขาเนี่ยคือแบบ เสียดายมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ฉีดใส่หน้าดีไหม ละอองของเขาละเอียดที่สุดด้วยคือแบบเม็ดเล็กมากเวลาฉีดมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโดนหน้าหรือเปล่าหรือว่าแบบต้องฉีดเพิ่มอีกอะไรเงี้ยมันเลยความรู้สึกว่าฉีดเยอะๆแล้วมันเปลืองถ้าเกิดสังเกตดีๆนะคะเขาเป็นน้ำที่ผสมเกล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่เชิงเป็น glitter มันไม่ใช่ shimmer เลยว่ามันแบบ ยิบยิบยับยับอ่ะน้ำแร่ oguma นะคะยังสเปรย์173 ทรีทเมนต์ตัวนี้หลายคนก็น่าจะคุ้นเคยกับสเปรย์ตัวนี้นะคะ ขวดนี้นะคะตักได้มาจากพี่ TK นะคะให้มาลองใช้เนาะ oguma เขาเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่มีประจุนะ บวกประจุลบอะไรประจุไอออนอะไรสักอย่างนึงอ่ะ ฉีดเพื่อให้ความชุ่มชื้นนะคะเขาเป็นน้ำแร่ที่รู้สึกว่าไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะฉีดแล้วรู้สึกเบาหน้ามากๆนะคะเนี่ย ให้ดูละอองเนี่ยดีเบามากนะ เวลาตักใช้นะคะ ตัวนี้ตักจะใช้ ไปกับพวกสกินแคร์ด้วยนะ แล้วก็ใช้ระหว่างวันด้วย ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของรอยแดงหรือว่าคนที่เป็นสิวอะไรเงี้ย แล้วก็จะทำให้หน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้น หน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยนะSo far so good นะคะ ก็คือชอบ แล้วคือมันจะหมดแล้วเราก็เลยไปสั่งซื้อมาจากใน eBay นะ แต่ว่าดูดิ Hello Kitty กุ๊กกิ๊กฟุ้งฟิ้งป่ะ เออ น่ารักอะ่ะ แต่จะบอกว่าขวดใหญ่นะคะ ขวด Hello Kitty อันนี้มันเป็นรุ่น Unlimited Edition ของเขามั้งนะ เวลาฉีดออกมาแล้วไม่เหมือนกับขวดเล็ก แต่ชอบหัวขวดเล็กมากกว่าขวดใหญ่ ฉีดแล้วมันพุ่งได้ไกลกว่า แต่ว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งที่ เขาเปลี่ยนหัวได้ <laughs> เราก็แค่เอาอันเนี้ยเทใส่อันเล็กใช่ไหม แล้วก็ พกพาได้สะดวกกว่าด้วย แต่ก็แบบ เฮ้ย แล้วเราจะซื้อลาย ชมพูลายคิตตี้มาทำไมวะ <laughs> แล้วก็แบบว่าพกพาไม่ได้ ด้วยความที่บ้าไง แล้วมันก็น่ารักอะ่ะ เจอริกนะคะ Rose Water Balancing Mist ตัวนี้เป็น refreshing Mist แล้วก็ Hydrate แล้วก็ Soften คือเขาก็ทำงานคล้ายๆกับน้ำแร่ของ oguma นี่แหละนะ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเลยคือ กลิ่นกุหลาบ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 ฉีดแล้วรู้สึกสดชื่นมาก ถ้าใครที่ ชอบกลิ่นกุหลาบ ตัวนี้ก็น่าจะดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ตักมีแค่ขวดเล็กนะ คือตักแลก point จาก Sephora ได้นะคะ ก็เลยอยากทดลองตัวนี้ แต่สำหรับขวดใหญ่ของเขาเนี่ย เขาจะเป็นขวดแก้วแบบนี้แหละนะ แต่อันใหญ่กว่า ซึ่งมันก็ไม่เหมาะในการเดินทางนะคะ ไม่เหมาะในการพกพา แต่อันนี้อันเล็กคือดีมาก น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋งเดี๋ยวดูดิ ตัวนี้ชอบนะ คือ มันหอมมาก เป็นคนชอบกุหลาบอยู่แล้วไง ก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ควบคู่ไปกับพวกสกินแคร์ได้เลย คือฉีดแบบก่อนที่จะลงสกินแคร์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ ผิวดูนุ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะ Givenchy Mist Me Gentle ตัวนี้เป็นสเปรย์ที่ฉีดเพื่อให้ความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อให้รู้สึกrelax ผ่อนคลาย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ มันเพิ่ม radiance ให้กับผิวได้ด้วยนะคะ สามารถฉีดก่อนที่จะลงสกินแคร์ก็ได้ แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าหน้าแบบเหนื่อยแบบเราไปตากแดดมาอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกหน้ามันดูโทรมๆเหือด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 เป็นยังไง <laughs> ก็ เหมือนกับ oguma เหมือนกับเจอรีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละนะ แต่ว่าสิ่งที่ได้จากตัวเนี้ยที่มันต่างจาก2ตัวนี้เลยคือ หน้านวลขึ้น หน้าดู glow ขึ้นคือแบบมันเห็นได้ชัดกว่า 2 ตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้แล้วเป็น high-end อะตักจะไม่ค่อยซื้อนะ จะไม่ค่อยสนใจ เพราะว่ามันแพงไง แต่พอดีว่าเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาใช้ไปเจอพี่เขาแล้วก็แบบเฮ้ยพี่ทำอะไรมาทำไมแต่งหน้าหรอทำไมหน้าดูแบบดูนวลดูสวยจังอะไรเงี้ย แค่นั้นแหละเราก็แบบขายฉันได้แล้วอะไรเงี้ย <laughs> จากปริมาณที่ใช้ไปแล้วนะคะ คือจะเห็นได้ว่าชอบมากนะ กลิ่นแบบ กลิ่นดีมากอะรู้นะว่ามันเป็นกลิ่นน้ำหอมแต่เป็นน้ำหอมที่มันสดชื่นอะ Benefit นะคะ สเปรย์ตัวนี้คือ Ultra Radiant Special Rehydrating Mist เป็นสเปรย์ที่ฉีดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยให้หน้าดู glow มี radiance นะ ก็สรรพคุณคล้ายๆกับของ Givenchy นั่นแหละนะคะ แล้วเขาก็มีน้ำหอมเหมือนกันนะ แต่ว่าตักไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมของ Benefit ตัวนี้รู้สึกว่ามันดีกว่าเยอะเลย รู้สึกแบบผ่อนคลายมากกว่า ตัวนี้คือจะแรงมาก ถ้าดูจากปริมาณที่ตักใช้ไปเนี่ย ใช้ไปนิดเดียวน้อยมากนะคะ เนี่ยซื้อมานานแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าน้ำสเปรย์เขาค่อนข้างที่จะ heavy อะค่ะ ฉีดไปแล้วรู้สึกมันเหนียวนิดนึง คือมันก็ไม่ได้เหนียวแบบเหนียวนะ มันก็ไม่ได้เหนียวมากขนาดรับไม่ได้นะ แต่แบบไม่ค่อยชอบอะนะ ก็ให้ความ glow ด้วยนะ แต่มัน glow แค่ประเดี๋ยวประดาวอะค่ะแป๊บเดียวเท่านั้น Caudalie นะคะ Grape Water ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฉีดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ refreshing แล้วก็ ตัวนี้จะเหมาะกับ sensitive skin นะคะ ตักชอบกลิ่นนะ แล้วก็ฉีดแล้วมันรู้สึกสดชื่นจริงนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นจริง แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เขาเพราะว่าหัวฉีดของเขาอะ่ะ มัน เวลาฉีดไปรอบแรกอะ่ะ มันโอเคนะ แต่พอถ้าฉีดอีกอันนึงอะ่ะ มันเหมือนแบบฟึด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 ขัดยังไงไม่รู้อะค่ะ แล้วก็คือเขาขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ พกพาก็ไม่ค่อยสะดวกนะ ถึงตักจะไม่ค่อยชอบขวด แล้วก็ไม่ค่อยชอบหัวสเปรย์เขาเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าผลิตภัณฑ์ข้างในคือเขาดีนะคะ มันแบบมัน gentle ดีอะค่ะ คือสเปรย์ตัวนี้นะคะ CC Color Control เป็นของ Face It นะคะ เป็นสเปรย์ของเกาหลีนะ ไม่ชอบนะคะ ตัวนี้คือตักอยากจะแบบข้ามไปเลย แต่ก็พูดซะหน่อยละกัน เนี่ยเป็น finishing spray แล้วก็ช่วยให้ใบหน้าดู glow แล้ว แต่จริงๆแล้วอะเวลาฉีดแล้วตักไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกว่าหน้ามัน glow หน้ามี radiance หรือว่า ช่วยให้เครื่องสำอางติดทน คือไม่ชอบอะแล้วเวลาที่ฉีดออกมานะคะ เขาฉีดได้ไกลเอาแล้วฉีดสายตาตัวเองทำไมเนี่ย <laughs> โอ๊ย <laughs> นั่นแหละฉีดออกมาได้ไกล แต่ว่าละอองมันหนักเกินไปนะคะ เลยต้องแบบว่า เอาออกห่างๆหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลิ่นไม่โอเคนะ ต้องไม่ชอบเหมือนมีแอลกอฮอล์ด้วย ยังไงไม่รู้ ผ่านไปเถอะเดียนะคะ ตัวนี้เป็น White Charcoal Mattifying Makeup Setting Spray คือเป็น Setting Spray นะ อันนี้ต้องมีขนาดทดลองนะคะ ก็ แลก point จาก Sephora มาอีกนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าหัวฉีดเป็นยังไง อันนี้ฉีดไม่ไกลพุ่งไม่ไปเลย <laughs> ก็ยังบอกไม่ได้นะว่าขวดเต็มขวดใหญ่เนี่ยมันจะเหมือนกันไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบขนาดเล็กนะ 30 ml นะ กลิ่นโอเคนะ ตัวนี้ตักยังไม่ค่อยได้ใช้อะไรเขามากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพอเห็นคำว่าไอ้ mattifying เนี่ย คือมันจะทำให้หน้า matte ไง แล้วช่วงนี้เราก็ต้องการหน้าโกลว์ไง สำหรับสเปรย์ที่มาจาก Drugstore นะคะ ตักมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะ ตัวนี้คือ L'Oreal Infallible Makeup Setting Spray นะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นของ Wet n Wild นะคะ Setting Spray เช่นเดียวกัน และสุดท้ายนี้เป็นของ ELF นะคะ ELF Makeup Mist and Set ตัวนี้จะมี ส่วนผสมของอโลมี green tea มีแตงกวานะคะ มีวิตามิน A C E เยอะแยะมากมาย พอใช้แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยอะไรเลยนะคะ เหมือนกับฉีดน้ำธรรมดา ตัวนี้ผ่านนะจ๊ะ ไม่ชอบ so dramatic สำหรับ 2 ตัวนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าเขายังแบบให้อะไรอะไรได้บ้างนะคะ ยังช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นได้บ้าง สำหรับตัว L'Oreal ตักไม่อยากแนะนำนะ เพราะว่าเขาหนึ่งราคาแพงเกินไปสำหรับ Drugstore นะคะ ถ้าเกิดว่า เพิ่มเงินอีกสักนิดนึง เก็บเงินเพิ่มเนี่ย มันก็สามารถซื้อ MAC ได้แล้ว สามารถซื้อ Sephora ได้แล้วที่แบบใช้แล้วมันโอเคกว่า เก็ตปะ ให้ดูว่าเขาฉีดออกมาเป็นยังไงนะคะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอฉีดอีกรอบฟึ้ม คือกระจายมาก กระจายแบบเป็นวงอย่างนี้มาก ฉีดแล้วแบบว่าเลอะตก ใครคิดจะซื้อตัวนี้ต้องคิดว่าเก็บเงินเพิ่มเหอะแล้วซื้อแบบของ Sephora ดีกว่า แต่สำหรับคนที่งบน้อยนะคะ แล้วก็อยากจะได้ setting spray ของ Drugstore นะ ตักแนะนำให้ลองตัวนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งเขาก็ขนาดเล็กนะ แต่ก็ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยช่วยให้เครื่องสำอางอยู่ทนได้ พูดเลยว่าสักประมาณ 3 ชั่วโมงเนี่ยโอเคนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับของ Drugstore นะคะ ก็พอ 3 ชั่วโมงก็ค่อยฉีดเพิ่มไงนะ แต่เขาจะมีกลิ่นที่แบบ ถ้าคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยนะ กลิ่นเนี้ย ที่ตักชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาแบบ cruelty free ด้วยนะ ไม่แบบทดสอบกับสัตว์นะค่ะและนั่นก็เป็นสเปรย์ทั้งหมด 16 ตัวที่ตักมีนะคะ แล้วก็ ถ้าจะให้แนะนำว่าตัวไหนดีที่สุดหรือว่าอันไหนที่เป็น the best อะไรเงี้ย ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอันเนี้ยดีที่สุด คือแต่ละอันอะมันดีเป็นกลุ่มๆไปไงคะ อย่างเช่นอันนี้ เป็นของ setting spray นะ refreshing spray นะ อันนี้เป็นแบบ finishing spray อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดให้เลือกแบบtop 5 ของตักเลยเนี่ย ก็คือจะมี MAC นะคะ แล้วก็มี Urban Decay นะ tatcha นะคะ oguma แล้วก็ Givenchy 5ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกนะ การใช้งานอะไรของเขามันก็แตกต่างกันไปนะ คุณสมบัติแตกต่างกันไปนะคะ ก็เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ คิดว่าน่าจะยืดยาวมากเลยนะอันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามันยาวเกินไปนะ โอเค เอาไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ